สาวเนยโชติกาพูดถึงเรื่องลูกค่ะ ยอมรับตกใจหมอดูทักว่าลูกสาวจะเป็นแบบนี้แม้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ ทุกท่านต้องติดตามและรู้จักกัน คู่ของสาวเนยและไฮโซหนุ่มนะคะ กับล่าสุดนี้ค่ะทางด้านของไฮโซอาร์มซึ่งเป็นนักธุรกิจหนุ่มหล่อและทางด้านของคุณแม่คนสวยนั่นก็คือสาวเนยโชติกานั่นเองที่ปัจจุบันอายุ 37 ปีกันแล้วนะคะแม่เนยกับล่าสุดนี้ค่ะหมอดูออกมาทักลูกสาวแบบนี้แม่เองก็แอบมีตกใจเหมือนกัน เพราะทายาทอย่างน้องอาคินและน้องละลินทายาทดาราดัง ที่ถูกจับตามองถึงเรื่องหน้าตามาตั้งแต่เด็กๆ ลูกสาวเองก็ฉายแววตามคุณแม่ ลูกชายเองก็หล่อตามคุณพ่อ เรื่องราวที่สาวเนยไม่เคยเชื่อมาก่อนนั่นคือเรื่องราวการดูหมอดูค่ะ โดยเธอบอกว่าหมอดูเคยทักว่านางเนี่ยเป็นยายทวดมาเกิด แม่ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอผมแบบนี้ปุ๊บเริ่มคิดแล้วคือเหมือนมาก จะเหมือนขนาดไหนลองมาติดตามรับชมกันค่ะ